ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆค่ะ หน้าวัดพันทาค่ะ นี่ค่ะ คนนี้จะทำให้เราทานค่ะ เอาแซ่บๆเด้อเอาให้
อ่ะเราทาน
เอาอะไร
เรียกจานเลยเด้อเรียกถ้วยเลยสองถ้วยนะคะ ธรรมดาเท่าไหร่พิเศษเท่าไหร่
พิเศษห้าสิบธรรมดาสี่สิบอ่าบอกบอกเขาสิบอกคุณป้าสิคะ
อ่าธรรมดาสองถ้วยเออแม่ค่ะแนวใดแม่ค่ะบ่ปาก เรียนโรงเรียนไหนลูก โอ้มหาพุทธารามปไหนแล้ว
ปหกค่ะ
แซ่บๆเด้อมันสิเป็นเส้นสามกษัตริย์บ่สุกเครื่องหนึ่งบ่สุกเครื่องหนึ่ง
แยกนะคะ
ฮะ
เหมา
โอ้ยน้ำซุปหอมมากเลยพี่ ขายทุกวันไหมคะเนี่ย
ทุกวันค่ะ สี่โมงห้า
มายืนขนาดนี้ไม่ได้ส่วนแบ่งการตลาดได้ไง
เมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว
เอามาได้สุดหนึ่งจักบาทสามสิบบาทรักษาทุกโรคบ้าง
ครับขอบคุณครับ มีอะไรบ้างอ่ะ
มีหมี่กะทิอย่างเดียวสามสิบบาทจะหมดแล้วนี่
โอ้ยบรรยากาศดีมากวันนี้
ไม่เป็นไรค่ะ จะโดยจะโดย
คือเงียบสงบมาก
อากาศดีอยู่นะนี่วันนี้อากาศดีด้วย
คนก่อนนะ ใส่น้ำตาล
น้ำส้มสายชูน้ำปลาค่ะ